สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับการสื่อสารไปมากมายเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะเกี่ยวกับการสื่อสาร อะอะไรนะคะ มีอะไรอ๋อเด็กๆตอบมาเต็มเลยมีโทรศัพท์ มีอะไรอีกคะมีทีวี คอมพิวเตอร์ อะไรอีกนะ จดหมาย แล้วก็อะไรนะคุยกันค่ะโอ้ยเด็กๆตอบมาว่ามีคุยผ่านเฟซผ่านไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆจำได้หมดเลย วันนี้นะคุณครูแก่นจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์เครื่องมือสื่อสาร อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารอะไร คุณครูมีเป็นกระดาษนะคล้ายๆโทรศัพท์นะอยู่ในถุงการเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปหยิบมาเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาทำประดิษฐ์โทรศัพท์พร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆไปหยิบนี่เลย เป็นรูปโทรศัพท์เห็นไหมคะเด็กๆในอยู่ในถุงการเรียนรู้นะคะ เด็กๆหยิบออกมาเลยค่ะ แล้วก็เตรียมกล่องนมด้วยนะคะ กล่องนมที่เด็กๆดื่มหมดแล้ว เด็กๆนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็หยิบดินสอยางลบ หยิบกาวค่ะ แล้วก็สีนะคะ สีไม้หรือสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำโทรศัพท์ด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้เตรียม ดูคุณครูแก่นทำก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปทำย้อนหลังนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบอุปกรณ์มาได้แล้วนะคะอ่าเจอแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำโทรศัพท์กัน คุณครูมีเป็นพื้นที่ว่างหมดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำวอลเปเปอร์หน้าจอโทรศัพท์กันก่อน เด็กๆอยากได้รูปอะไรเด็กๆวาดได้เลยนะ หรือจะวาดตามคุณครูแก่นก็ได้นะ คุณครูแก่นจะวาดเป็น
เพนกวินค่ะ ถ้าเด็กๆอยากวาดเพนกวินตามคุณครู
วาดได้เลยนะ คุณครูขออนุญาตใช้เป็นสีสีดำวาดนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กเห็นอ่าชัดเจนค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็น
เพนกวิน
เด็กลากจากมุมข้างล่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลากขึ้นไปตรงๆเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็โค้งเหมือนวงกลมเลยค่ะ โค้งเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะ ได้ไหมคะ โค้งลงมาเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วประกบค่ะ ขีดขวางลงมา ขีดขวางประกบนะคะ ได้แล้ว เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมาทำหน้า
เพนกวิน
คล้ายๆหัวใจเลย เด็กๆแบ่งประมาณครึ่งหนึ่งของภาพที่เราโค้งนะ กะระยะเอานะคะ โค้งเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ หยักที่หนึ่ง หยักที่สองนะคะ อ่า หยักที่สองได้หรือยังคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ นี่หยักที่สอง อ่า แล้วเราก็จะมาทำตาค่ะ ที่วงกลมค่ะ วงกลมวงที่หนึ่ง อ่า วงกลมวงที่สอง ได้ไหมคะ
ต่อไปนะคะคุณครูก็จะวาดปากนกเพนกวินค่ะ
ก็จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ขีดขวางค่ะ ขีดขวางแบบนี้ เฉียงลงมา เฉียงขึ้น เห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้ว อ่า ใส่ตาให้เพนกวินก่อนค่ะ ตาเล็กๆ ข้างในนี้นะ ทำวงกลมเสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ คุณครูก็จะลากท้อง
เพนกวิน
นี่ อ่ะ โค้งจากข้างล่างเลยนะ เป็น เป็นคล้ายๆ อ่า นี่ โค้งไปค่ะ เส้นที่หนึ่ง ของเส้นที่สองค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าคุณครูเหลือไว้ทำไม ขีดขวางค่ะ คุณครูจะใส่ผ้าแผ่นพันคอ ขีดเส้นตรงเลย หนึ่งเส้น สองเส้นนะคะ เส้นตรงนี้มาตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ แล้วเราก็จะทำเป็นผ้าเส้นตรงขีดลงมาค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ขีดขวาง เส้นที่นี้ก็ขีดคู่กันขวางแบบนี้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปค่ะ ใส่เท้าค่ะลูกใส่เท้า ใส่เท้าก็เฉียงแบบนี้เลยค่ะ หยักที่หนึ่ง หยักขึ้น หยักลง ขึ้น สามหยักแบบนี้เลย ได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้างอีกข้างหนึ่ง หยักหนึ่ง สอง สาม ใส่แขนค่ะ แขนปีกปีกเฉียงลงมาเส้นตรงเฉียงแบบนี้นะ แล้วก็เฉียงแบบนี้ให้เป็นแหลมๆค่ะ ได้ไหมคะ อีกข้างนึงค่ะ เฉียงมาค่ะ แหลมๆค่ะ อ่า คุณครูอยากให้แพนกวินคุณครูมีจุกนิดนึง คุณครูก็จะไปหยัก หนึ่ง ขึ้น ลง ได้หรือยังคะ ได้แพนกวินน่ารักน่ารักเหมือนของคุณครูหรือยัง อ่า ได้แล้วต่อไป ปุ่มโทรศัพท์ยังไม่มีตัวเลขเลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาเขียนตัวเลขไปพร้อมกับคุณครูเลยคุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเขียนตัวเลขกันได้แล้วทุกคนเลยใช่ไหมคะมาค่ะเด็กๆดูช่องนี้นะ ถัดลงมาจะเป็นรูปมือถือใช่ไหมคะรูปรูปเป็นอ่าช่องแรกนะคะให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่งเขียนง่ายๆเลยเด็กๆเฉียงขึ้นค่ะทำปากก่อนเฉียงขึ้น ลากเส้นลงสะลากเส้นตรงลงมาค่ะ ได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ เลขสองแล้วก็โค้งค่ะโค้งขึ้น เฉียงลง ขีดขวาง เลขสามค่ะ เลขสามแล้วก็โค้งขึ้นหยักหนึ่ง หยักสองโค้งค่ะ ต่อไปค่ะแถวที่สองเขียนเลขสี่ค่ะเด็กๆเด็กๆทันไหมคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทันแน่นอนเลย ขีดเฉียงมาค่ะ เฉียงเสร็จแล้วเด็กๆขีดขวาง ลากเส้นตรงลงมา ได้ไหมคะ อ่าต่อไปค่ะเลขสี่แล้วอะไรนะสี่แล้วห้าอ่าเด็กๆลากเส้นตรงลงมาค่ะโค้งค่ะ เห็นไหมคะโค้งค่ะ ใส่หลังคาให้เลขห้าด้วยนะคะ อ่าต่อไปค่ะห้าแล้วหกเก่งมากค่ะโค้งค่ะหมุนหัว หกแล้วบรรทัดสุดท้ายค่ะเลขเจ็ดค่ะเด็กๆขีดตรงๆเลยเฉียงลงมาค่ะ อ่าเลขเจ็ดนะคะ ต่อไปเจ็ดแล้วแปดค่ะโค้งค่ะ เลขแปดอาจจะเขียนยากสำหรับเด็กๆนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเขียนได้ แปดแล้วเก้า โค้งค่ะได้หรือยังคะ ถ้าได้แล้วเราจะไประบายสี
เพนกวินก่อนเลย
เด็กจะเอาสีอะไรก็ได้อยากได้สีดำตามตามอย่างก็ได้แต่คุณครูไม่อยากได้
เพนกวินเป็นสีดำ แต่คุณครูอยากได้เป็นสีแดงค่ะ
คุณครูอยากได้สีแดงค่ะคุณครูก็จะระบาย เพนกวินของคุณครูเป็นสีแดง สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆอยากได้สีอะไรเด็กๆระบายเลยไม่จำเป็นต้องเป็นสี ตามจริงนะคุณเด็กๆอยากได้แบบไหน ระบายให้สวยงามเลยนะคะ ระบายเลยค่ะเวลาระบายค่อยๆระบายนะคะลูกอย่าให้สีออกนอกเส้นนะคะ นี่
ของคุณครูแก่นระบายสีเสร็จแล้วนะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย อ่า เห็นไหมคะ ของคุณครูเป็นเพนกวิน สีแดง คุณครูอยากได้สีแดง เด็กๆอยากได้สีอะไร ระบายได้ ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วคุณครูก็จะมีกล่องนมค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูได้ดื่มนมเสร็จแล้วคุณครูก็ล้างตากไว้ให้แห้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นโทรศัพท์ค่ะเด็กๆ อ่า โทรศัพท์คุณครูก็จะใช้กาวนะคะ เด็กๆมีกาวแบบไหน เป็นกาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวสองหน้า หรือจะเป็นกาวแท่งยูฮูก็ได้นะคะ ได้หมดเลยเพื่อที่เราจะนำโทรศัพท์ของเราติดเข้าด้วยกันนะคะ คุณครูขออนุญาตใช้มือนะคะ คุณครูก็จะทาไปที่ กล่องนมเลยค่ะ เด็กๆทาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่คุณครูทาเสร็จแล้วคุณครูก็ จะแปะลงไปค่ะ นี่ ของเด็กๆอาจจะใช้เป็นกล่องนมแบบนี้ก็ได้นะคะ ของคุณครูแก่นแปะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามเลย เพนกวินของครูสีแดง เพนกวินของเด็กๆเป็นสีอะไรนะ เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปผลงาน สวยๆของเด็กๆส่งมาใต้คลิปด้วยนะคะ คุณครูอยากเห็นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแก่นลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย